สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับลุงเจริญเก้า แชนแนล อีกแล้วนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงเจริญด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับลุงเจริญอีกแล้วนะครับ ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ลุงเจริญด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเจริญทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ลุงเจริญก็จะมาทำเหล็กดัดนะครับ เหล็กดัดใส่หน้าต่างนะครับ เป็นบ้านไม้ทำแบบโบราณทำแบบรุ่นเก่านะครับ เพราะเดี๋ยวนี้เขาก็มีเทคนิคทำที่ทันสมัยสมัยอยู่ได้ครับ แต่ลุงเจริญจะทำคือว่าแบบโบราณจะทำแล้วดัดนะครับ เหล็กหน้าต่างนี่เขาต้องวัดสี่สี่ด้านเลยนะครับ วัดด้านบนด้านล่างด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็วัดทุกบานนะครับ วัดทุกบานเลยนะครับ เห็นบอกว่าบางบางลูกค้ามาเขาวัดมาบานเดียวจะให้เราทำหมดนี่ไม่ได้ ต้องไปดูหน้างานนะครับ เพราะมันต่างกันมิลเดียวก็ไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ทำอย่างเงี้ยวัดบนล่างซ้ายขวาแล้วก็ดามดามด้วยเหล็กนะครับ ก็ทำแบบว่าแบบว่าใจเย็นๆนะครับ มันก็จะได้ ระหว่างทำนี่ระหว่างวัดนี่ถ้าเราวัดมาเต็มนี่เราก็ลดไปหนึ่งมิลนะครับหนึ่งมิล ถ้าเป็นขอบหนาขอบสี่หุ่นตันนี่ก็ลดไป หนึ่งมิลครึ่งหรือสองมิล ความกว้างลดหนึ่งมิล ความสูงลดหนึ่งมิลจะใส่ได้พอดีนะครับ จะห่างนิดหนึ่งนะครับเผื่อเราอาจตะปูอะไรไปมันก็พอดีเป๊ะเลย แต่ถ้าเราไม่วัดไม่ลดเลยเนี่ยบางทีมันก็จะเกินนะครับ บางทีเราทำแล้วเราวัดวัด เชื่อมไปแล้วเราต้องมาวัดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เพื่อความชัวร์นะครับ ว่าเห็นบางทีเขาแก้กันนะครับ อันนี้สำหรับคนที่เป็นช่างช่างที่เก่งแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับสำหรับคนที่เป็นช่างใหม่หรือคนทำเองนะครับ อยากทำใช้เองเนี่ย ทำคือว่าเป็นงานอดิเรกเดี๋ยวนี้ตู้เชื่อมมันก็ราคาถูกเครื่องเจียมันก็ราคาถูก บางคนนะลุงเจริญลูกค้าหลายคนที่มาถามนะเขาก็มาออกยังไงมาทำยังไงเนี่ย ก็มาฝึกก็มีมาฝึกกับลุงเจริญไปเป็นเท่าแก่รวยกว่าลุงเจริญไปแล้วก็มีนะครับ เรียกว่า ถ้าใจมันชอบทำเนาะใจชอบทำแล้วก็ มันไม่ยากนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับลุงเจริญก็ เป็นกำลังใจช่วยเหลือทุกคนก็มาทำแบบดาทำแบบอย่างให้ดูนะครับ วิธีการดัดเหล็ก ดัดเหล็กนี่ก็ ดัดเหล็กนี่ก็ใหม่ๆ มันก็ยากแต่ว่าถ้าเราเป็นแล้วมันก็ไม่ยากครับ เนี่ยอย่างเราทำแบบขึ้นมาก่อนเนี่ยนะครับทำแบบดัดขึ้นมาก่อน แล้วก็เรามาดัดตามทีหลังเนาะ ลุงเจริญอยากจะสต็อปภาพไว้เนาะ แต่ดูนะ ลุงเจริญก็ย้ำทำทำไม่ค่อยถูกนะครับทำเรียบเรียงยังไม่ค่อยถูกนะครับ ถ้าเรียบเรียงดีๆมันก็จะอาจจะ ทำความเข้าใจได้เยอะกว่า อันนี้ก็ดูดูดูวิธีไปก่อนนะครับลุงเจริญก็ทำไปเชื่อมไป อย่างดัดดัดเหล็กเนี่ยดัดแบบนี้เราต้องทำแบบมาก่อนเนาะ ไม่ได้ทำภาพช้าไม่ได้ทำเป็นอะไรนั่นไว้เนาะ แต่วันหลังต้องทำให้ละเอียดเนาะ แต่นี่คือวิธีการทำทำ ถ้ามันทำทำเป็นขั้นตอนนะ แต่กลัวมันจะยาวเกินไปนะครับ กลัวมันจะยาวเกินไป แต่คนที่เป็นช่างแล้วก็คงไม่มีปัญหา แต่สำหรับคนที่อยากทำใหม่ๆเงี้ยมีคนมีคนที่ใจเขาชอบถึงแม้มันจะเป็นงานมอมแมม งานร้อนงานเปื้อนมันเป็นงาน มันก็เป็นงานที่ท้าทายอีกอย่างนะครับ ถ้าเราทำถ้าทำงานดีๆมันเป็นงานเหมือนกับงานประติมากรรมทำแล้วมันอยู่ตลอดเงี้ย มันได้เห็น บางทีอย่างอย่างงานพวกสแตนเลสพวกอะไรเนี่ยอย่างจุงลุงเจริญก็ เคยมีช่างเขาทำไปส่งไปประเทศอินเดียก็มีนะครับ ส่ง งานสแตนเลสเป็นที่ไหว้ศาลาอะไรเป็นศาลายอดอะไรเนี่ย ส่งเรือไป <coughs> ก็คือเป็นเป็นประติมากรรมอ่ะ มันเหมือนเราทำแล้ว เราทำแล้วมันอยู่กับโลกนี้ไปนานอ่ะ ใครไปใครมาให้เห็นเราก็ยังภาคภูมิใจเงี้ย ถึงแม้จะเป็นบางสิ่งเล็กๆน้อยๆเป็นประตูรั้วเป็นบ้านเป็นหลังคาบ้านอะไรเนี่ย ก็คือเรามีส่วนหนึ่งได้สร้างไง มันเป็นความภาคภูมิใจนะครับ ส่วนหนึ่งได้สร้างทำให้เกิด ทำให้เกิดยังไงอ่ะ เกิด มันเกิดการว่าการพัฒนาการอะไรต่างๆนะครับ ส่วนมากก็ทำ made hand เนาะ ใช่ made made hand นะ บ้านเราเนี่ยก็ทำ มันก็เหมือนกันทั่วโลกนะครับ จะทำยังไงก็ดียังไงก็ช่างสุดท้ายก็เริ่มต้นจากทำ made hand ก่อนนะครับ ทำ made hand เสร็จแล้วก็เข้าไปทำแบบทำอะไรต่อ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ มาเจียมาอะไรก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราต้องวัดดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตรวจเช็คความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับ อืมตอนนี้เราก็ตึ๊บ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 เราก็เจียไว้ก่อน นี่เช็คความเรียบร้อยก่อนนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างนะครับ เนี่ย มันได้หรือเปล่า ได้ตาม center ที่เราเราวัดมาหรือเปล่า มันยังลุงเจริญบอกนะก็ลดไปหนึ่งมิลนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ